มาแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ทีเรือประเภทขอครับว่าจะไงสิงห์ตะวันนาวารับผิดชอบลูกน้ำสีแดงเขาเจ้าแม่คำไหลรับผิดชอบลูกน้ำสีเงินผูกขี่สูสีเบียดนี้เงียบมาแบบจ้าละวันตานี่ทีเดียวว่ายังไงว่ายังไงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างสับต่างเปิดพายไงมือสู้กันมาแบบวิจิตตาแบบระเบิดเถือถึงมืดฟ้ามัวดินโอ้โห บุตรลมกบแม่น้ำสิงห์ตะวันนาวาสิงห์ตะวันนาวากับเจ้าแม่คำไหลใครจะอยู่ใครจะไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาระวังทั้งคู่ต่างอกหักมาไม่ได้สามารถเข้าชิงในเรื่องเพศก่อนได้มาดูที่ว่าความเก็บกดนั้นจะขนาดไหนส่วนเจ้าแม่คำไหลหรือว่ารอนานแล้วตอนนี้ออกเริ่มสตาร์ทมาตามได้ไหมด้วยหรือว่าจะปล่อยให้สิงห์นาวานั้นตามตีตามตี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 ตามเบียดตามตีตามขยี้มาจะทันหรือไม่ทัน
เอาจะเบียดจากกี้ทันไม่ทันไม่ดูครับตอนนี้คู่กี้สูสีหัวกลางใจเหมือนมองด้วยตาเปล่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ได้เสียเปรียบสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันก็ไม่ยอมคู่กี้สูสีใส่กันมาแบบระเบิดถึงเอาเลยครับว่ายังไงว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลจะเบียดนี้กี้แสงใส่เกียร์หนึ่งสามเกียร์สองใส่เกียร์ห้านาวาแห่งนี้จะเป็นของสิงห์ตะวันได้หรือไม่ได้
ได้เดี๋ยวไม่ได้ก็เดี๋ยวหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายก็จะเริ่มจับเวลาดูครับคู่กี่โชตีดูดีมาที่หัวท้ายสุดไปดูบอกบอกสุขครับตามแต่กระจายผู้ไฟมาโดดดิ่งนี้ไปบนชื่อมาตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นคำไหนเปลี่ยนเป็นนาวาตามตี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 ตามชิดตามติดขนาดนี้กำลังจะเข้าเส้นชัยเลยเว้ย
เอาแล้วครับสิงห์ตะวันจะยอมเจ้าแม่คำไหลเบียดนี้กี้แสงสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันเถิดสิงห์ตะโอ้โหกี่สูสีกับคำไหลกับปากคนต่อให้เรือไหลลึกลึกลึกไหลลึกลึกลึกไหลลึกลึกสุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
เรือบ้านคอยเรือบ้านคอย
ผลการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศคู่ที่ สิบแปด ระหว่างสิงห์ตะวันนาวาล่องน้ำแดงกับเจ้าแม่คำไหล ผลการแข่งขันผู้ชนะเจ้าแม่คำไหล